การเจิมลายมือเพื่อเสริมสิริมงคลดึงดูดโชคลาภ ใช้ปากกา marker เส้นเล็กนะคะ ตามหลักของการสักลายมือแล้วก็หลักวิชาหัตถศาสตร์การดูดวงด้วยลายมือเส้นที่ดีสำหรับลายมือเศรษฐีนะคะ ก็จะต้องมีเส้นสำคัญดังต่อไปนี้แต่สำหรับการเจิมลายมือนั้นนะคะ อาจารย์ขอแนะนำว่าให้บริกรรมคาถาไปก่อนนะคะการบริกรรมคาถาด้วยคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าสามจบและต่อด้วยคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะอีกสามจบแล้วก็เป่าไปที่ฝ่ามือนะคะที่มีการ เจิมมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเจิมนะคะด้วยปากกา marker เส้นเล็กต้องเป็นเส้นเล็กสีแดงนะคะเริ่มต้นที่ เส้นวาสนาจากเนินจันทร์ ขึ้นไปที่เนินเสานะคะจากนั้น เส้นวาสนาแยกขึ้นมา เป็นเส้นอาทิตย์ และจากเส้นวาสนาแยกขึ้นมาเป็นเส้นพุธไปที่ใต้นิ้วก้อยนะคะนี่เส้นอาทิตย์ส่งเสริมเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีโชคลาภเงินทอง คนอุปถัมภ์สนับสนุนเส้นพุธนะคะ ดึงดูดในเรื่องของโชคลาภทางด้านการลงทุนการค้าขาย เรื่องเงินเงินทองทองแล้วก็ความสำเร็จทางด้านการติดต่อสื่อสารเจรจาประสบความสำเร็จ จากนั้นนะคะ สัญลักษณ์ สี่เหลี่ยม ที่อยู่บนเนิน พฤหัส ก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะแล้วก็ดึงดูดโชคลาภทำให้ ดวงชะตามีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง เส้นพี่เลี้ยง ที่เป็น V Victory เพื่อ เสริมดวงในเรื่องของคนอุปถัมภ์สนับสนุน จากนั้นนะคะ ความราบรื่น เราจะ ใช้ยัน แห่งความราบรื่น ว่าตามอาจารย์ดังนี้เลยนะคะ เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แนะวิธีการเจิมมือ ซึ่งปากกา marker ก็จะทำให้ สีน่ะไม่หลุดลอกได้ง่าย แต่ก็จะใช้ได้แค่หนึ่งวันนะคะ พอเราอาอาบน้ำหรือล้างมือบ่อยๆ ก็จะหลุดไป ดังนั้นจึงสามารถเจิมได้ในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเส้นในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีการชำระล้างออกไป แล้วก็เจิมใหม่ในทุกๆวัน ทำเป็นประจำก็จะทำให้ดวงชะตาดีขึ้นนะคะ ดึงดูดโชคลาภเงินทองความสำเร็จให้ราบรื่นง่ายดายมากยิ่งขึ้น อุปสรรคลดน้อยลง แล้วก็ยังเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ เจ้าของมือที่เจิมนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีกำลังใจในการที่จะ ใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าจะมีสิ่งดีๆ โชคลาภเงินทองความสำเร็จการอุปถัมภ์สนับสนุนหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดายแล้วก็ราบรื่นพบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะคะ